เป็นคุณหนูมาตั้งแต่เกิดเปิด 6 พี่น้องหมื่นล้าน ครอบครัวอบอุ่นคอยสนับสนุนกันตลอด ถึงจะรวยมากแต่ละคนก็วางตัวธรรมดาไม่เคยโอ้อวดให้ตัวเองดูสูงกว่าใครค่ะ คนที่ 6 เอวาปวรวรรณสาวสวยทายาทเศรษฐีเจ้าของธุรกิจยาไทยนครพัฒนา เป็นคุณหนูที่อาศัยอยู่ในคฤหาสน์ 13 ชั้น มีพี่น้องทั้งหมด 4 สาวด้วยกัน ได้แก่คนโต พี่ออม คนรองพี่อ๋อม เอวา และน้องคนเล็กอย่างน้องเอิญบอกเลยว่าแต่ละคนสวยน่ารัก แถมยังสนิทกันมาก เรียกได้ว่าไม่มีช่องว่างระหว่างพี่น้องเลยจริง ๆ โดยพี่ออมก็มีหลานคนแรกมาเติมเต็มความสุขให้ทุกคนในบ้านทำเอาเห่อหลานกันสุดๆ น้องอรุณวาสนาดีมาก ได้เกิดมาในครอบครัวที่เพียบพร้อมชาติตระกูลที่ดีขนาดนี้ค่ะ คนที่ 5 วิวชวิน หนุ่มตี๋รูปหล่อมีดีกรีเป็นทายาท CP ตระกูลดังที่รวยติดอันดับต้นๆของประเทศ โดยหลายคนก็พากันเดาว่าวิวและนาตาลีต้องเป็นพี่น้องกันแน่ๆ แต่ไม่ใช่จ้า เพราะนาตาลีเคยลงรูปคู่เอาไว้พร้อมเผยสถานะ ว่าแท้จริงแล้ววิวมีศักดิ์เป็นหลานชายของลีนั่นเอง แถมเจ้าตัวก็ยังการันตีด้วยว่าหลานวิวไม่ได้มีดีแค่ความหล่ออย่างเดียว ยังภูมิฐาน smart และแสนดีสุดๆ ที่สำคัญตระกูลนี้ยังหน้าตาดีมากๆอีกด้วยค่ะ คนที่ 4 พีทกันตพรทายาทโรงพยาบาลดังกว่า 15 สาขา ว่าที่สามีของแก้มบุ๋มเป็นลูกชายคนกลางของครอบครัว มีพี่สาวหนึ่งคนคือพี่ส้มหรือแพทย์หญิงพรรัก และน้องสาวหนึ่งคนคือน้องปาพรสุดา ซึ่งสามพี่น้องบ้านหานพาณิชย์ก็รักใคร่และสนิทสนมกันมาก เรียกได้ว่าพ่อแม่ปลูกฝังมาเป็นอย่างดี จนกลายเป็นสามเสาหลักที่ช่วยกันเข้ามาดูแลธุรกิจให้เติบโตกว่าเดิม โดยพี่สาวนั้นจบหมอ พี่พีทนั่งแท่นผู้บริหารฝ่ายการตลาด และน้องสาวจบการเงินเป็น family team ที่แข็งแกร่งจริง ๆ มีโมเมนต์ครอบครัวพร้อมหน้าให้ได้เห็นบ่อยๆ ทั้งอบอุ่นและสมบูรณ์แบบค่ะ คนที่ 3 น็อตวิสรุตเจ้าของอาณาจักรธุรกิจหลอดไฟแสนล้าน เป็นคุณพ่อสุดหล่อและรวยมาก หลายคนอาจจะคิดว่าพ่อน็อตมีแค่ 2 พี่น้อง แต่จริง ๆ แล้วบ้านหลังสีสิงห์พิพัฒน์ถือเป็นตระกูลใหญ่ คุณแม่อุไรวันมีลูกทั้งหมด 4 คน ได้แก่คนโตนภาวิไลรองลงมาก็เป็นด็อกเตอร์รัฐวิไลตามด้วยน็อตและน้องเล็กอย่างโนตวิเศษ สมาชิกครอบครัวน่ารักมาก รวมตัวกันแต่ละทีล้นเฟรมเลย แถมหลานก็ยังเติบโตมาเป็นอย่างดี อย่างบ้านของน็อตและชมพู่อารยาก็เลี้ยงลูกทั้ง 3 แบบลุยๆติดดิน ปล่อยจอยทุกสถานการณ์จนกลายเป็นครอบครัวตัวอย่างที่ชาวเน็ตพากันชื่นชม คนที่ 2 บอสมินชัยนันท์หนุ่มตระกูลดังแห่งกรุงเทพตะวันออกที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเศรษฐีที่ดินมีที่ทางเยอะมาก ไม่รู้ว่าครอบครัวนี้เขาหลุดออกมาจากเทพนิยายหรือเปล่าหล่อ perfect มีความสามีแห่งชาติกันทั้ง 4 พี่น้อง เริ่มกันที่พี่ใหญ่ของบ้านอย่างหมอเบนซ์คุณหมอที่เก่งด้านการชะลอวัย คนที่ 2 แบงค์นักการเมืองหนุ่มไฟแรง คนที่ 3 บอสหนุ่มนักธุรกิจที่มีเพื่อนระดับเจ้าชาย และปิดท้ายกันด้วยน้องคนเล็กอย่างเบสที่เข้ามาสานต่อธุรกิจของครอบครัว เห็นแล้วก็ต้องบอกเลยว่าคุณบ้านนี้เขาเป็นผู้ดีกันมาก ที่สำคัญสี่พี่น้องก็ยังรักใคร่แน่นแฟ้นคอยช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีเลย คนที่ 1 ป๊อกภัสรกรทายาทอาณาจักรเซ็นทรัลที่มีกิจการทั้งห้างสรรพสินค้าและโรงแรม เป็นที่ทราบกันดีว่าตระกูลจิราธิวัฒน์นั้นเป็นครอบครัวใหญ่ รวมตัวกันแต่ละทีมีสมาชิกไม่ต่ำกว่า 200 ชีวิต เยอะขนาดที่ว่าคุณปู่สุทธิเกียรติถึงกับสร้างหมู่บ้านให้ลูกหลานมาอยู่รวมกันเลย มีเนื้อที่ทั้งหมดกว่า 18 ไร่ เป็นอาณาจักรที่หรูหราอลังการสมฐานะ โดยป๊อกนั้นก็มีพี่ชายต่างพ่ออยู่หนึ่งคนด้วยกัน คือหม่อมโจ้รุ่งคุณกิติยากรนั่นเองค่ะ